สวัสดีครับ แฟนๆช่อง นายคิดถึงใน YouTube นะครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ้อมดนตรีเล่นๆนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าของเกาหลีนะครับ อายุใช้งานก็ 30 กว่าปี ไม่ถึง 27 ปีแล้ว นี่ครับ ซื้อตั้งแต่ปี 94 ภาคระบบไฟฟ้าเสียไปหมดแล้ว จะใช้ระบบขยายเสียงอันนี้ซื้อมาจาก Lazada 300-400 กว่าบาทเอง ก็ใช้ได้ดีนะครับ แล้วส่วนเอฟเฟกต์ก็จะมีของ Mooer ตัวนี้ อันนี้คือ loop box สำหรับ กดปรับ ผ่านเอฟเฟกต์หรือว่าบายพาสที่ตู้แอมป์โดยตรง อันนี้เป็น looper สำหรับบันทึกเสียง ซ้อนกันหลายๆซ้อนกรณีเล่นคนเดียว อันนี้มาใหม่ล่าสุด Beat Buddy Mini ใช้กับ footswitch ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าของมันเองค่อนข้างจะแพง อันนี้ก็ใช้ได้ ครบทุกฟังก์ชัน แล้วก็ตู้แอมป์เล็กๆตัวนี้ก็แค่ราคา เกือบ 2,000 บาท ใช้ได้ดีทีเดียว ช่องนี้เป็นช่องเสียบไมค์ อันนี้ก็เสียบกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์ไฟฟ้า อันนี้จะเสียบเสียงกลอง ในตู้แอมป์ก็จะมีระบบปรับ เนี่ยครับ ตามนี้เลย ปรับเสียง clean เสียงแตกได้ เป็นต้นเบส อันนี้ช่องออก in สำหรับ ออกอันนี้สำหรับสัญญาณเข้า backing track หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ช่องหูฟัง ช่อง line out ลองดูนะครับ น่าสนใจทีเดียวตัวนี้ราคาไม่แพงเสียง ใช้ได้ทีเดียว ลองเล่นดู เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้ฟังนะครับอันนี้เสียงกีตาร์จากตู้ลำโพงเลย โดยไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เรามาผ่านเอฟเฟกต์เสียง clean ดู นี่มาลองฟัง Beat Buddy ดู